สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่าน
รายการสุภาษิตสอนใจโดยอาจารย์สมจิตศรีสงครามนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์
วันนี้แสงจันทร์ชาแนลสมจิตศรีสงคราม ก็ได้มาพบกันอีกในรายการ
กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ
สุภาษิตสอนใจนะครับ สุภาษิตสอนใจในวันนี้มีดังนี้นะครับ อายครูไม่ได้วิชา อายภรรยาไม่ได้ลูก อีกครั้งนะครับ อายครูไม่ได้วิชา อายภรรยาไม่ได้ลูกนะครับ แสงจันทร์ชาแนลสมจิตศรีสงคราม ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ถ้าอายคนครู มีปัญหาตอบปัญหาไม่ได้ก็ไม่กล้าถามครูก็ไม่ได้มีความรู้ อายภรรยาอย่างไรยังไงมันก็ไม่มีลูกนะครับ จึงช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ